ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องพัน บ้านนา มื้อนี้ผมสิมาถ่ายน้ำหอยครับ ลูกหอยเชอรี่ ที่ผมว่าสิถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ นี่ก่อนเฮาสิถ่ายครับ เอาพวกหญ้าพวกหยังมาใส่มันสิจับอยู่นี่มันบ่ไป เพราะว่าของผมมีทรายนำ นี่ครับ ของผมมีทรายนำ ลูกหอยเชอรี่มันสิจับอยู่นำหญ้านี่ครับหญ้าพวกนี้มันกินดีครับ กินดีเหลือแต่กลางเลยล่ะ นี่ครับ หน่วยใหญ่ผมก็คัดไปไว้พุ่นครับ นี่หอยมันสิจับอยู่สิครับ มันก็บ่ไป ครับ ก่อนเฮาสิไปเฮาก็มีแนวครอบครับ นี่ครับแนวครอบ มันสิกองลูกหอยมันจะโต ใหญ่ใหญ่กว่าหูนี่มันสิบ่ออกสิออกแต่ตัวน้อยกว่าหู ไปผมก็สิง่วงไว้ครับ นี่ เห็นบ่ครับลูกหอยครับนี่ นี่ มันก็มีตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวผมก็สิคัดไปไว้ทั้งพุ่นครับ มันก็สิจับอยู่นำหญ้านี่ครับ มันบ่ไป นี่ครับ ปิดปากระบายไว้ เพราะว่าตัวนี้ผมเจาะออกข้าง ตัวนี้ผมก็ต้องปิดจังซี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมปิดจังซี่ ของดันไว้บ่ให้มันอ้า นี่ครับดันมาสิแหละ นี่ครับ นี่ครับ ถึงมันไหลมามันก็สิติดแยงครับ ลูกหอยก็สิติดแยงนำผมนี่ ผมเฮ็ดตรงไว้คือตรงปลาล่ะครับ นี่ครับ มันก็มีออกมาก่อนผมสิปิดนี่ครับ นี่ก่อนผมสิปิดมันก็มีออกมาก่อนแน่ นี่ครับ นี่แล้วครับ เนี่ย มันก็มีออกมาแน่ แต่บ่เป็นหยังเพราะเอาตรงไว้แล้ว นี่เบื้องน้ำขางครับนี่ลูกหอยเต็มเลยครับนี่ นี่ครับ ที่ผมน้ำมันแห้งไปมันก็อยู่น้ำทรายนี่เห็นไหมครับนี่ มันสิอยู่น้ำหญ้านี่ครับ มันบ่ไป พอเขาเอาหญ้าวางไว้ขันมันสิจับอยู่น้ำหญ้านี่ครับ ผมทายผมก็เฮ็ดจังซี่แหละครับทุกเทื่อ ไปอยู่แต่มันไปส่วนน้อยครับ ป้าผมสิพาไปเบิ่งที่ผมขัดตัวใหญ่ไปไว้ครับ นี่ครับนี่สิครับ นี่เรื่องที่ผมเอามาจากบ่อพุ่นครับ นี่ครับพี่น้องเมือง ผมถ่ายน้ำใหม่นะครับมันยัง นั่นอยู่ นี่แหละครับเบิ่งเอา นี่ครับ หญ้าก็กินดีดีครับนี่กินมันสิเหลือแต่ ที่หลังก็สิเหลือแต่กลางสิเลยครับ เอาไปมาผมลองเอาหญ้าให้กินเบิ่งกินดีเหลือแต่กลางเลยนี่ กินดีครับ กินเอาไปมากินดีอยู่ ผมลองทดลองเบิ่ง ก็ผมสิฮู้ผมไปเบิ่งเขื่อนไปงมน้ำเขื่อนเห็นมันกินหญ้า เหลือแต่ต้นหญ้าผมเลยมาทดลองเบิ่งให้มันกินเบิ่งมันก็กินดีอยู่ครับ นี่มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง อันนี้หอยเขาเลี้ยงมาแต่ชุดใหม่นี่มันประมาณ4 เดือนนี่ล่ะ4 เดือน ตั้งแต่เอาพ่อแม่พันธุ์มาแต่แล้วเข้าพุ่นแล้วปีใหม่พุ่น อันนี้พวกลูกมัน นี่ครับหอย4 เดือนอยู่ซ้ำนี่แหละ4 เดือนกว่า ซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วครับเนี่ย ซ้ำนี่แหละแซ่บมันบ่เหนียว นี่ครับมีไข่ นี่ครับ หลายอยู่กินหญ้าเหลือแต่กลางยังว่าแหละนี่ เอาไปมาโอ้กินหญ้าปานคุ้ยเลย มาครับเบิ้งทางนี้แล้วผมสิพาไปเบิ้งทางลูกหอยต่อน้ำแห้งแล้วมั้งปานนี่ปะ โอ้ลืมครับเดี๋ยวสิให้เบิ้งหอยสีทอง 100% ครับทองดำลูกมัน ที่ผมคัดออกจากพ่อแม่พันธุ์มันแหละนี่ครับ นี่ ผมใส่ตะกร้าไว้ผมสิยกขึ้นให้เบิ้ง มันมี ทั้ง อันนี้สีทอง นี่สีอันนี้ก็เหลืองครับนี่ เปลือกก็เหลือง ไอ้นี่นี่มันสิเป็น เนื้อเหลือง เปลือกดำอันนี้ สีทองดำนี่ นี่ครับ อันนี้มันสิเป็นทองดำ นี่ครับพวกเนื้อเหลือง แต่มันใหญ่ไปมันสิกลายเป็นสีดำ อันนี้ทอง นี่ทอง 100% นี่ทองแท้ ผมเลยคัดไว้สิถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งที่ผมคัดไว้นะครับ นี่ นี่ นี่ครับ ผมสิแยกต่างหากอยู่ครับสิแยกเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่างหากอยู่สีทอง กับสีทองดำนี่ สิแยกคนละบ่ออยู่ เดี๋ยวพี่น้องถ้า เบิ่งตอนต่อไปนะครับ ตอนผมแยกบ่อแยกหยังแล้ว ครับ ก็สิเอาลงคืนก่อน ไปเบิ่งทางบ่อ ลูกหอย ผมเลี้ยงหอยนำแล้วผมปลูกบัวแดงนำครับ แล้วก็เลี้ยงปลานิลนำเดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายเบิ่งอยู่ปลานิล มื้อนี้เบิ่งลูกหอยไปก่อนครับ นี่ละอาชีพเสริมอยู่ช่วงอยู่นำบ้านก็ได้ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ขายดอกหอยเอาไว้แต่กินก่อน ให้มัน แพร่พันธุ์หลายๆก่อนครับผม นี่เห็นบ่ครับนี่ เขาเปิดน้ำออกไปมันสิอยู่จั่งซี้แหละครับนี่มีแต่หอยนี่มันสิจับอยู่นี่ นี่มองนี่แห้งหลายครับนี่กองอยู่นี่ นี่ นี่ครับ เหลืองๆนี่บ่เป็นหยังนะครับนี่บักฮุ่งผมบักฮุ่งให้มันกิน เหลือแต่กลางเอากลางถิ่มนะครับ บ่ต้องเอาไว้น้ำสิเน่ามันสิเน่าไว ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบ่อใหญ่ผมสิเอา หญ้าถิ่มที่มันกินแล้ว นี่ครับมันกินเหลือแต่กลางจังซี่เราก็เอาออกค่อยๆค่อยๆเขย่าครับเขย่าแห้งยัน เปลือกมันแตก นี่ครับ เอาไว้แช่โดนหลายมันน้ำสิเสียไว้ครับ นี่ครับเขาก็เอาออกจังซี่แหละครับ เฮ็ดปุ๋ยก็ได้ครับ <laughs> กลางให้งัวให้ควายก็ได้กลางมัน ไปมีงัวก็ให้งัวก็ได้ หอยมันกินแต่ใบอ่ะ นี่ครับ หญ้ากับแก้ แต่เขตอื่นเพิ่นสิเอิ้นหญ้าหยังผมบ่รู้แต่เขตผมเอิ้นหญ้ากับแก้นะ นี่มันสิมีดอกจังซี่ล่ะครับมันกินดี นี่ครับ หญ้านี่มีดอกจังซี่แหล้ว เอาไปมาผมว่าเลี้ยงง่ายดีอยู่ หญ้าก็ เอาเลี้ยงได้คือกัน เข้าท่าอยู่ ครับ มันก็เลี้ยงง่ายอยู่ครับ มันเลี้ยงบ่ยากลงทุนบ่ค่อยหลายปานใดแต่เราพยายามเบิ่งอย่าให้น้ำมันเสีย ถ้าน้ำมันเสียมันสิตาย หอยเชอรี่มันชอบสะอาด ถ้าน้ำเน่านี่เสียเลย ไปสิลองเลี้ยงมันก็ลองมาเลี้ยงเลยครับ มันก็ ผมไปเบิ่งในตลาดช่วงนี้มันอยู่80 บาท ทั้งเปลือกเด้ครับ ครับช่วงนี้ช่วงโควิด ช่วงคนบ่มีงานมีหยังก็พอเฮ็ดตลาดก็ มันก็พอได้อยู่ครับ ตลาดก็ได้ ผมไปเบิ่งก็ มันก็ขายง่ายอยู่ ลางเที่ยผมไปก็หอยบ่มีมันขาดตลาด ผมถามมึงบ่มีหอยบ่ครับ ขายเบิดแล้ว เจ้ามาบ่ทัน <laughs> เขาว่า ครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับ ก็ฝากติดตามฝาก Subscribe พัน บ้านนานะครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย